ผมนายครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม bhop go หรือว่า bhop go เลยครับวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นแบบนี้ครับดูสิเป็นหาดสวัสดโอ้โหโคตรเท่ครับแล้วก็หล่อด้วยครับแล้วก็สวยงามมากเลยครับดู แล้วนี่นะครับมันจะเป็นแบบปากัวนะครับ คือว่าห้ามโดนพื้นนะครับห้ามโดนพื้นใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ครับดูนี่ นี่ไงครับดูครับมาเริ่มอันแรกเลยครับอันนี้ครับโคตรง่ายๆเลยครับ แต่ว่าห้ามโดนพื้นหญ้านะครับโดนพื้นหญ้าแล้วต้องมาเริ่มใหม่เลยเลยครับ เอา <laughs> กลับมาที่เดิมเฉยเลย โอเคโทษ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  หรือว่าหรือว่าเรามาผิดผิดหรือเปล่าใช่ใช่ใช่ โอเค โอเค กระโดดไกลๆได้นะครับถ้าเกิดว่าถ้าเกิดเราเดินเดินขึ้นที่นานๆมันก็ยิ่งเร็วขึ้นนะครับ โอ้โหตกพื้นเฉยเลยโอเคเริ่มใหม่ไม่เป็นไร เราจะนี่เลยครับดูครับนี่เออนี่ นี่ checkpoint แล้วนะครับนี่ครับ เอาละ โอ้โห เออแล้วก็ไปด่านต่อไปนะครับนี่ เอาละนี่นะครับต้องง่ายเช่นกันนะครับแต่ว่าต้องระวังด้วยนะครับไม่ใช่ว่าง่ายๆง่ายง่ายๆแล้วไม่ระวังนะต้องระวังนะครับ ต้องมีสมาธินะครับเนี่ยครับเป็นเกมที่ว่าฝึกฝึกผ่านอุปสรรคนะครับ เนี่ยครับดู โอ้โหโคตรสนุกเลยครับเนี่ย ทุกคนก็รู้นะครับว่าถ้าเกิดเราเคลื่อนที่นานๆโดยไม่หยุดเนี่ยมันก็ก็จะทำให้เราเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็กระโดดได้ไกลขึ้นด้วยนะครับ ดูนะครับดู นี่ แล้วก็นี่เลย checkpoint ดูนะเราก็โดดข้ามได้นะครับ โอเค checkpoint แล้วนี่มันที่ไหนเนี่ยอย่ากลับ ยานเอาอวกาศเลยไม่ใช่ มันเหมือนน่ะ เหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งอะผมก็ไม่รู้อะโอ้โห พูดไปพลาดปุ๊บ อลังการงานสร้างสร้างสรรค์มากเลยเลยนะครับดูครับ โอเค เอาละ checkpoint โอ้โหโคตรเล็กเลยครับดู ดูดิมึงดู โคตรเล็กเลยครับ checkpoint แล้วโอ้โหก็ต้องกระโดดให้มันก้าวๆใกล้ๆเว้ย เอาละดีก็นี่แบบนี้โอ้โหเกือบโดน แล้วก็นี่ไง นี่ไงอ้า โย โอเคได้แล้ว อันนี้นะ โอ้โห สวยงามมาก ท้องฟ้าสวยงาม แต่มันเป็นสีแดงกับลาวาเลยอะ ข้างล่างดูสิ แทบจะไม่มีอะไรเลย เป็นเป็นอะไรกันแน่ครับเนี่ย ช่างมาเถอะ อย่านอกเรื่อง เอาละ นี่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  วันนี้ต้องระวังนะ ดู เพื่อนๆดูนะ อันนี้ไม่ต้องระวังนะครับ ต้อง ต้องสังเกตด้วยนะครับ ถ้าไม่งั้นเนี่ยจะตกนะ โอ้โยโดดยาวนี่ ยาวนี่ ถ้าเป็นในชีวิตจริงเนี่ย ผมว่ามันไม่น่าจะขนาดนั้นนะครับ เป็นแค่ในเกมนะครับ เพื่อนๆอย่าไปหาทำนะครับ ก็คือว่ากระโดดไกลๆ กระโดดจากที่สูงลงมาข้างล่างอะไรแบบนี้ก็เป็นไปไม่ได้ครับ เออ นั่นไง พูดแล้วก็ <laughs> พูดแล้วก็ตกเลย เสียสมาธิ เอาล่ะ โอ้ โอเค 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 โคตรเล็กเลย เอาล่ะ มันมีสองทางเลือกนะ ก็ลงไปนี่ไงเล่า โอ้ แบบนี้อย่าไปหาทำในชีวิตจริงนะครับ เพื่อนๆ เป็นแค่ในเกมเท่านั้นนะครับ เอาล่ะ นี่ก็ โอ้โห สวยงามมาก เป็นถ้ำน้ำ ถ้ำน้ำ เป็นเหมืองเลยมั้งเนี่ย ดู สวยงามมาก โอ้โห แต่ว่าระวังตกน้ำนะครับ ไม่นะ เอ้ย Checkpoint โอเค โอเค ช้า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 ๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ โอเค checkpoint checkpoint นะ checkpoint checkpoint โอเค โอ้โห โอ้โห เกือบตก เกือบตก โอ้ละ ได้แล้วนะครับ นี่มันไม่ครับ โอ้โห เพลงนี้ผมโคตรชอบเลยครับ ที่ว่า ผมอะใส่ ใส่เสียงลงไปที่ว่าผมอัด อัดคลิปอวยพรปีใหม่ครับ ที่ว่าเพื่อนๆเคยดูกันแล้วนะครับ เพลงนี้โคตรชอบเลยครับ ฟังสบายมากเลยครับ ฟังแล้วมันหายเครียดเลยครับผมอะ ไม่รู้นะครับว่าคนอื่นฟังแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างครับ โอเค โอเค ว้าย โอเคหยุด โอ้โหเกือบตก โอเค เอาละนี่นี่ เอ้ยอันนี้มันเล็กนะเล็กต้องระวังด้วยนะครับ อย่าตกลาวานะครับ โอเคแค่นี้แหละ เอาละ เอาละนี่นะ เรากระโดดไปชิวๆนะครับ ฝึกสมาธินะครับนี่ครับ ตกโอ้โห โอเค ไปยังประตู นะครับไปยังประตูแว็บนะครับ แล้วก็ ไปอีด่านต่อไปนะครับ โอ้โหโคตรสวยงามอย่างกับพื้นสระน้ำเลยครับดู ลองดูข้างบนฟ้าที่มันคืออะไรโอ้โห ไม่ไม่เห็นอะไรเลยหน้าต่างก็ไม่มี
นี่แกช็อปที่ Shopee ถูกชัวร์จริงๆไม่ว่าจะของชิ้นไหนฉันเทียบมาให้แล้วว่าถูกชัวร์เขามีแจกโค้ดลดเพิ่ม
โอ้นี่มันโฆษณา Shopee นะครับเนี่ย Love Shopee โหลด Shopee นะครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันมี
โอเคข้ามนี่เหมียวอ่ะน่ารักอ่ะ โอ้โหสวยด้วยอ่ะ โอเค มาต่อเลย โอ้โห ผมบอกเลยว่าโคตรเล็กเลยครับ โอ้โหพลาดอีกแล้วกู สัตว์เอ้ย โอเค อ้าวอีกแล้ว เออแบบนี้แหละเออ เออ เฮ้ยเดี๋ยวล่ะค่อยๆได้แล้ว เอาละเอาละอืม นี่แน่นี่นี่ อู้โกงเราสามารถขี้โกงได้นะครับถ้าเกิดเราเร็วครับ โอ้โหโคตรยากเลยอือหือ อือหือ เอื้อ เอื้อเอื้อ เอาละ นี่ โอ้โหตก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  เฮ้ย ข้างหน้า โอเค อันนี้อ่ะ อันสุดท้ายแล้วนะครับ เอาละ แล้วก็ก้อนสุดท้าย แล้วก็ไปต่อเลย ลาวา ลาวา ลาวาก็สวยงามนะครับ แล้วก็หินก็สวยงาม นี่มันน่าจะเป็นหินอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมเป็นบล็อก เป็น มันถูกอัดเป็นบล็อกนะครับเพื่อนๆ เราโกงได้นะ โกงได้นะ ถ้าเกิดเรา มั่นใจว่ามันสามารถทำได้ โอเค โกงได้นะ โกงได้ โอเค ได้แล้วไปแมปต่อไป เอา โอเค โอเค ก็น้ำ อันนี้ก็น้ำแข็งมั้งเนี่ยเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย ลบลบบวก มันต้องมีบวกลบคูณหารด้วยดิครับ โอ้โหตก อะไรเนี่ย ลาซาด้า โอ้โห โอเค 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 เอาละถึงแล้ว โอ้โห สายนี่โคตรสวยงามเลย โอ้โห น้ำก็เป็นน้ำก็สวยนะครับ อะไรก็สวย อะไรก็สวย ขอดูท้องฟ้าด้วยครับ โอ้โห สีชมพูสวยงามมากเลยนะครับ โอเค เอา เหยียบผิด เหยียบผิด อ๋อ มันต้องเป็นอันนี้ เขาจะหลอกเรานะครับ นี่ครับ มันต้องอันนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็ นี่ เอ้ย เอ้ย โอเคได้แล้วจั่วยอ โอเคโคตรเล็กเลยครับอันเนี้ย ว้าวนิดมีนิดเดียวก็ถึงแล้วโอ้โห โอ้โห โคตรเล็กเลยเนี่ยยาวถึงไหนโอ้โห กูจะไหวไหมเนี่ย นี่นะนี่ นี่ checkpoint ตรงนี้เลยตรงเล็กๆโคตรเล็กเลยว่ะ โอเคเช็คแล้ว ว้าวจะตกเลย โอเคโอเค โกงได้นะครับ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  โกงได้นะครับก็ดีนะครับนี่ครับนี่ สามารถขี้โกงได้นะขี้โกงได้ขี้โกงขี้โกงขี้โกงอ้า ตกเลยโกงจะตก โอ้โหบอกเลยว่ามันโคตรเล็กเลย เล็กแล้วก็ยาวด้วยเว้ย ทางโคตรยาว หืมเล็ก โอเค โอเคถึงแล้ว หินนี่มันสวยมากเลยโอ้โห ไม่รู้ว่าหินอะไรกันแน่ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ เอาละเอาละนี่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  เออนี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเกือบตกเกือบตกโอ้โห ไอ้นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่นี่นี่ เอาละโอ้ถึงแล้ว มีนิดเดียวเอง นี่กล่อง กล่องเสบียง กล่องเสบียง นี่มันกล่องเสบียงนี่ โอ้โหมาลอยน้ำแบบนี้เนี่ยนะ ไม่รู้ว่าในกล่องเสบียงจะมีอะไรล้อเล่นไม่มีอะไรหรอก โอเคกล่องเสบียง โอ้โห เกือบตก นี่นี่นี่ โอเคโอเคโอเค โอเคหิน เหยียบหินลอยหินลอยได้แบบแบบไม่ลอยไปไหน ลอยอยู่กับที่นี่หินที่มันไม่มีวันตก ช่างคิดสร้างสรรค์มากเลยครับผู้นักพัฒนาเนี่ยครับ บริษัทเนี่ยโอ้โคตรสร้างสรรค์ได้ดีมากครับผมให้ไปเลยครับร้อยเต็มร้อยครับ โอเค โยถึงแล้ว นี่นี่โอ้โหหินโคตรสวย มองท้องฟ้าดิโอ้โหก็สวยงามด้วยเช่นกันนะครับ เอาละจากนั้นก็ checkpoint หลังจากนั้นก็ โอ้ยตกหมดเลยโอ้โห เอาละได้แล้วนี่ไง โย่ โอ้โหตก เราโกงได้ครับโกงได้นะครับดูครับโกงได้ นะ มีนิดเดียวเอง โอ้โหสวยงามอะไรเนี่ย ขี้มูกหรือเปล่าไม่ใช่หล่อเล่น หรือว่าอะไรสักอย่างแน่ๆแล้วหรือขี้นก ขี้นกอะไรมันจะเป็นแบบนี้ ไม่ใช่แล้วมั้งเพื่อนๆคิดว่าอะไร ก็ต้องคอมเมนต์มาก็คอมเมนต์มาบอกด้วยครับโอเคกระโดดจากระยะไกล โอ้โหนิดเดียวเอง โอ้โหโคตรเล็กชิบหายเลยเล็กชิบหาย โอ้ย ว้ายเกือบตก เฮ้ยโคตรยาวโอ้โหเมื่อไหร่จะถึงจุด checkpoint วะเนี่ย ว้าไอ้สัสกูต้องมาเริ่มใหม่
ส่งฟรีไม่อั้นแค่มองหาแถบเขียวก็ส่งฟรี ย้ำแถบเขียวส่งฟรี แถบเขียวส่งฟรี จะร้านไหนเห็นแถบ
ส่งฟรี <laughs> เอาละ นั้นก็ นี่ อย่าสับเข้านะอย่าเข้าอย่าประมาทตั้งสตินะครับ ไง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  ไงนี่ไงนี่ไงนี่ไง ตั้งสติตั้งสติผมกำลังตั้งสตินะครับ ค่อยๆไปก็ได้โอ้โหโคตรนานเลยเนี่ย จะไปถึงตรงจะถึงชาติไหนผมก็ไม่รู้ จุด checkpoint ก็ไม่มี บ้าจริงๆหืมโคตรไกลเลยวะไม่ไม่เห็นจุด checkpoint เสียที ยาวอะไรขนาดนี้ กูจะเล่นไหวได้ไง โอเคอย่าบ่นอย่าบ่นก็แล้วกัน แล้วก็เราจะไม่ยอมแพ้ครับถ้าเรายอมแพ้เนี่ยก็คือว่าเราท้อแท้กันท้อแท้เป็นสิ่งไม่ดีนะครับ ไม่มีใครจะยอมแพ้ โอ้โหโคตรยาวเลยโคตรยาวโคตรยาวกูจะไม่ยอมแพ้เลยครับ ต้องค่อยๆไม่ต้องรีบโอ้โหแบบนี้แล้วเดี๋ยวก็เผลอตกไปมั่วซั่ว เดี๋ยวเหยียบมั่วซั่วอีก ยาว checkpoint ก็ไม่เจอเสียทีเนาะ เมื่อไรจะถึงชาติถึงชาติไหนวะเนี่ย เมื่อไรจะถึงว่าชาติไหนจะถึง ชาตินี้ก็ไม่ใช่ ชาติหน้าก็ไม่เชิง <laughs> เอาละ นี่แน่ โอ้โห บอกเล็กจุดจวนนี้ทางก็ยาวไม่ไม่พบจุด checkpoint เสียที โอเคต่อไปเราจะไปไหนต่อ เหมือนเหมือนว่าเห็นหินต่างระดับหรือเปล่าวะ ไม่น่าใช่มั้งอาจจะเป็น เป็น แบบว่า ว่าเดี๋ยวว่าโอ้โห กว่าจะถึงสักที โอ้โคตรสวยเลยอ่ะมันได้ที่มาจากเกมอะไรก็ไม่รู้นะ เกมอะไรสักอย่างแน่เลย ดูเหมือน Minecraft แต่มันไม่ได้ไม่ใช่ Minecraft นะว้ายพูดไปตก พูดไปเล่นไปก็ตก โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่แน่นี่แน่ โกงได้ครับโกงได้ครับโกงได้ครับใครว่าโกงไม่ได้ นี่ ดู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  โอเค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  โยโย โยโยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อันนี้กูจะได้ไหมโอ้ได้ โอเคนิดเดียวจบ นี่ก็นี่นะโอ้ข้างล่างก็เหมือนเป็นแบบนั้นอีกแล้ว กล่องก็เล็กเนาะเฮ้ยเกือบตก เอาละ มากันเถอะอืม กระโดดใกล้กันเทพ เหมือนเหมือนเหาะ ได้เลยแต่กูเหาะไม่ได้โอเคช้าๆนี่ โอเค โอเค โกงได้นะครับเพื่อนๆโกงได้ โกงก็คือว่าโกงโกงได้นะครับ รู้ไหมการโกงเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ อย่าอย่าอย่าไปทำนะครับแต่เนี่ยมันได้อยู่แล้ว เฮ้ยไอ้สัตว์กูเกือบตก เฮ้ย หรือว่ามัน ที่ว่า ไปยังไปยังไปยังด่านต่อไปมันน่าจะอยู่ตรงนั้นมั้งไอ้เหี้ยพูดพูดพูดไป พูดไปก็ตก โอเค โอเคช้าๆก็แล้วกันนะช้าๆ มาช้าเพื่อเพื่อไม่ให้เสียวเสียวเฉียดเฉียดนะครับ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นี่ไง นี่ไง นี่ไง นี่ไงโกงโกงแม่งเฮ้ย โอ้ยยาวแค่ไหนโอเคใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วมาถึงครึ่งแล้วถึงครึ่งถึงครึ่งแล้วนะถึงครึ่งแล้วถึงครึ่ง ถึงครึ่งถึงครึ่ง เฮ้ย จะตกแล้วเว้ย โอเคโอเค โอเคผ่านของเสบียงไป โอ้ย ไอสัตว์กูต้องมาเริ่มใหม่เนี่ยนะ โอเคได้แล้ว เฮ้ยนี่มัน เลโก้นี่นี่นี่นะใครเพื่อนๆคนไหนเคยเล่น เลโก้บ้างฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับ ผมเคยเล่นนะครับเลโก้ครับตอนเด็กๆครับมันก็ดูสนุกมากๆเลยครับเนี่ย ไว้โย เอาแล้ว เฮ้ยโอ้โหไม่ทันระวัง แล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไงแล้วก็ เด้งดึงโอ้โห อะไรวะเนี่ย สัตว์อีกแล้วเหรอ อ๋อคือว่าเรายังไม่ได้ checkpoint โอเคลอยมาแล้ว ลอย เอาละนี่ไงเหยียบไม้เหยียบไม้ เอาละว้ายโห โอ้โหนี่ไงนี่ไงนี่แน่ นี่แน่ โกงได้นะครับโกงได้นะครับ โหอันนี้อะไรเนี่ยโอ้โหอะไรก็ไม่ไม่รู้เนี่ย เป็นอิเล็กทรอนิกส์แล้วนะครับเนี่ยดู โอเคโอ้โห เร็วไปเกือบไม่รอด เอาละมาแล้วมาแล้วละ โอเคโอเคโอเค นี่เนี่ยโอเคถึงแล้ว โอ้ โคตรสวยงามเลยอะ เหมือนที่อยู่ของของเอเลี่ยนอะโอ้ไม่ใช่ นี่เป็นลูกศรลูกศรเลยเป็นทางเป็นชี้ทิศนะ ชี้ทิศชี้ทาง เอาละทีนั้นก็นี่ไงนี่ไง นี่ไง เอาละอืม ว้าย ไอสัตว์กูตก เอาละ ว้าฮะ ย่าได้แล้วนี่นะโอ้โหโคตรเล็กจุดจูเลยเว้ย โคตรเล็กจุดจูโคตรเล็กจุดจูช่างแม่ง โอ้โหโคตรจุดจูเลยจุดจูคุยคุย อย่าขอให้ตกนะอย่าขอให้ตก อย่าตกขอไม่ให้ตกโอเค ป้า เดี๋ยวนะนี่ไงนี่ไง นี่ไงชิงโฉชิงโฉ โอ้โหเกือบตกเอาละชิงโฉชิงโฉชิงโฉ เอาละนี่แน่นี่แน่ นี่ อุ้ย เสียวนะพอนะ เฮ้ยนี่แน่เออเออ โอเคได้แล้วนี่แน่ อือหือกูตกอีก โอ้ยโอ้ยหมูปลากลัวนี่ก็สนุกนะครับ โอเค โอเค อะไรวะโอ้โหเอ้ยตุ๊ดตุ๊ด โอเค เอาละเหลือแค่กดกากบาทนะครับ เออเออเออ โอ้ยเกือบตก <laughs> โอ้สวยงามมากมีสลับสีด้วย โอเคถึงสักที โอ้อันนี้ก็สวยงามนะครับ โคตรง่ายเลยเนี่ยโอ้โหเป็นท่อท่อมามาริโอเปล่าไม่ใช่ล้อเล่นไม่ใช่ท่อ เสาอะไรสักอย่างนึงนี่แหละ โอ้โหตกหมดเลย นี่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 ขี้โกงขี้โกง ขี้โกงได้แล้วนี่แน่ขี้โกงไปอันหนึ่ง ขี้โกงขี้โกงขี้โกง ขี้โกงโอเคมีนิดเดียวเอง อะไรเนี่ยไม้ขึ้นมอสหรือว่าซีเมนต์ขึ้นมอสกันแน่ไม่ดูไม่ออกเลยผมอ่ะ มันคือยังไงกันแน่แน่ไม่รู้เหมือนกันแต่จนทำให้เราดูไม่ออกอ่ะ ค่อยๆนะมันเล็กอ่ะมันเล็ก โอเคถึง อันนี้อะไรเนี่ยน้ำแข็ง ไม่ใช่มันคืออะไรสักอย่างนี่แหละ โอ้โหตกเฉยเลย เอาละนี่แหละ นี่แหละ นี่ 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 เอาละได้แล้ว โอ้โหตกเฉยเลย โอเคมีแค่นี้โอเคก็พอแค่นี้นะครับสำหรับไปชอบกดไลค์แชร์ Subscribe ในช่อง Lookmai channel หลานคนจีนด้วยนะครับแล้วก็ช่องสำรองผมด้วยครับเกมนี้โคตรง่ายมากครับแต่ว่าเราสามารถไปหาดาวน์โหลดได้ที่ App Store และก็ Google Play ด้วยนะครับ แล้ว วันนี้ก็ขอแค่นี้นะครับเดี๋ยวค่อยอัดใหม่ครับเพราะว่าตอนนี้ผมต้องนอนแล้วนะครับผมง่วงมากเลยครับผมเหนื่อยทั้งวันเลยครับอันเนี้ย โอเค เซียเซียไทยกดอย่างทุกคนด้วยนะครับใจเจี๊ยนสวัสดีครับ